ค่ะ สุกก็เก็บกินไปเรื่อยเด้พ่อแม่พี่น้อง พี่พี่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ เริ่มเริ่มสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เริ่มสุกแล้วป้าตุ้ยกระปี๋ กะ นี่เก็บเอาไปกินละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มะเขืออันราชินี เขือเทศราชินีเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม เขือเทศราชินี กะ เก็บกันกินอยู่ตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นี่เดี๋ยวเฮ็ดน้ำพริกอ่อง อืม เดี๋ยวเฮ็ดน้ำพริกอ่องพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่อง อืมนี่บ่ทันบ่ทันได้สุกพ่อแม่พี่น้องบ่ทันได้สุกค่ะ นี่บ่ทันได้สุกพี่พี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ เริ่มสุกเริ่มสุกเออ อันนี้ป้าตุ้ยเอาไป กิน อืม กินแบบสดๆพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กินแบบสดๆค่ะ พี่ พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง พี่พี่พี่พ่อแม่พี่น้องมันมันสุกอัน มันสุกบ่พร้อมกันแหมพ่อแม่พี่น้องมันค่อยทยอยสุกเทื่อละหน่วยสองหน่วยอิหยังไปประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพี่ได้หลายได้หลายเออ นี่ นะ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ พี่ พี่เออมันบ่ทันได้สุก พี่ พี่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ใต้ นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่มื้อนั้น มื้ออัน หว่าง สามสี่มื้อนั่นน้องสาวก็มาเก็บพ่อแม่พี่น้อง น้องสาวก็มาเก็บอุ้ยมันก็ได้บักหลายพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่นี่ นี่ เดี๋ยวถ้าให้สุกซะก่อนพ่อแม่พี่น้องป้าตุ้ยกระปี๋จะเอาไปเฮ็ดน้ำพริกอ่องอุ้ยเหี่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 ยลงใสอู้ เสียดายเสียดายพ่อแม่พี่น้องต้องเก็บเอาซะก่อนเหี่ยเหี่ย อุ้ยของแซ่บของอร่อยเหี่ยได้จั่งใด เออ เหี่ยลงใสหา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  หาอืม เหี่ยเหี่ยอืมอืม เจอแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ ค่ะ อันแล้วบัดทีนี้ป้าตุ้ยกระปี๋ ยังบ่ทันได้ไอ้นั่นพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ยังยังบ่ทันได้อ่า ไอ้นั่นเด้พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่บ่ทันได้ ไปอ่า เพีย บ่ทันได้ไอ้ไปปลูกอีก เออ บ่ทันได้ปลูกอีกพ่อแม่พี่น้อง พี่ พี่ พี่พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปียังคิดอยู่ว่า จะปลูกลงดินหรือจะปลูกใส่อ่า กระถางดีพ่อแม่พี่น้อง ลงดินดินกะโอ้ นี่ มีแต่หินจั่งซี้แหมพ่อแม่พี่น้อง มีแต่หินบ่ดีบ่งาม เออ สิปลูกใส่ในกระถางแบบนี้คือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง เออ ปลูกใส่กระถางแบบนี้คือเก่า ตอแหล ไปลูกไป ไปหากินข้าวเออ ป้าบ่ไปดอก มา ค่ะ มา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 ตอแหลคิดว่าป้าสิไปพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ดอกแคพ่อแม่พี่น้องอืม ดอกแคค่ะ นี่ นี่ดอกแคอุ้ยออกดอกหลายแล้ว พ่อแม่พี่น้องนี่นี่เป็นดอกเป็นดวง หลายแล้วหลายแล้วเป็นดอกค่ะ นั่นก็บักเขือเปาะบักเขือ สีดาพ่อแม่พี่น้องอืม นี่ ดอกดาวเรืองค่ะ นี่ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ป้าตุ้ยกะปีเพาะมันกำลังนั่นเดี๋ยว ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องอืม ป้าตุ้ยกะปีอันดินก็ซื้อมาแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวอันสิปลูกลงกับพื้นพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ไอ้นี่ไอ้นั่น คะน้าพ่อแม่พี่น้องคะน้า ปลูกลงใส่พื้นหรือสิปลูกใส่ กระถางพ่อแม่พี่น้อง ดินก็ดินบ่ดีแท้ พี่ ต้นบักพริกพ่อแม่พี่น้องอุ้ย เขียว เขียวชะอุ่มนั่นอันนี้ คือสิบ่เกิดแท้พ่อแม่พี่น้องคือจั่งใด เออ อันนี้คือสิบ่เกิด อือคือสิบ่เกิดพ่อแม่พี่น้อง อันเดี๋ยวอันนั่นใหม่ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะ อันอันนี้นี่พ่อแม่พี่น้องอืม ป้าตุ้ยกะปีสิเอา นี่พ่อแม่พี่น้อง ดอกไอ้ นั่น ดอกรักเล่ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอาไว้ นี่ ตากแดดเอาไว้ ถ้าเพาะเออ ถ้าปลูกพ่อแม่พี่น้อง นี่ ปลูกดอกรักเล่ค่ะ จ้า นี่พ่อแม่พี่น้อง งามบ่พ่อแม่พี่น้อง อืม นี่ล่ะ ถ้าปลูกรักเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รักเด้เล่รักค่ะ จ้า พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย